วันนี้คุณบอกรักพ่อหรือยัง ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนอบจ เราจะมาตามหาคนที่กล้าโทรหาพ่อและบอกรักพ่อ เรามีรางวัลให้ ไปกัน
ตอนนี้ผมยังไม่สะดวกเพราะผมรีบกลับแล้วครับ
เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันพ่อเนาะ คอนเทนต์พี่ง่ายๆ ก็คือว่าอยากให้น้องโทรหาพ่อแล้วก็บอกรักพ่อให้
ไม่มีตังค์เลยครับ
โทรศัพท์ไม่มีตังค์
เฮ้ยให้ขอยืมโทรศัพท์หน่อย
ปกติบอกรักพ่อทุกวันไหม
ไม่ค่อยบอกครับ
ไม่ค่อยบอก เราชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อภูมิครับ
ชื่อภูมิโอเคอันเดี๋ยวน้องภูมิจะโทรหาพ่อนะโอเค
ฮัลโหลฮัลโหลป้าพรุ่งนี้วันพ่อนะ รัก
มันหยุดมันหยุดมันหยุด
รักนะ
โอเค
วันพ่ออะรักตลอด รักเสมอ ขอบคุณที่ให้ตังค์ทุกวัน ไม่เคยขาดป้ารักน้องไหมนี่
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดสุด
สุดยอดคืออะไร
ก็สุดๆแล้วไง
อ๋อ รักสุดๆ อ่าครับ
อ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ปกติบอกรักพ่อทุกวันไหม ไม่ค่อย โอเค เราชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปลายฝน
ชื่อไปฝน โอเค ลุ้นกันว่าพ่อน้องไปฝนจะรับสายไหม
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ หนูรักพ่อแบงค์นะ หนูรักพ่อแบงค์นะ หนูอยู่ที่งานอ่าซัมมิ่งอะไรนะ festival ค่ะ
นี่ทำไมวันนี้อยู่ดีๆบอกรัก
ก็พรุ่งนี้วันพ่อ
ลืมวันเลย พ่อแบงค์ก็รักหนู
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นพ่อลูกที่น่ารักกันมาก ๆ เลย
ชื่ออีคิวครับโลพ่อ พ่อ พ่อ
อะไรทำไม เออ
รักนะ รักนะ รักนะได้ยินไหมเนี่ย ฮักเด้อโอเค รักลูกไหม
หน่อย
เออ รักน้อยเฉยโอเคพ่อบ๊ายบาย
เราชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อครีม
ชื่อครีม โอเค
ฮัลโหล อยู่ไหน รักนะ โอ้ยรักนะ มีความสุขมากๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาของไปให้นะ รักพ่อนะ
พ่อรักลูกด้วย
คือพรุ่งนี้มันคล้ายวันพ่อไง พี่อยากจะให้เราโทรบอกรักพ่อ เดี๋ยวพี่มีรางวัลให้
ถ้าพ่อเสียแล้วโทรบอกแม่ได้ไหม
พ่อพ่อมันเสีย
เอาเหรอ
โทรบอกแม่เอาได้ไหม
งั้นพี่ขอโทษด้วยนะ โทรบอกแม่ ได้ ปกติบอกรักแม่ทุกวันไหม
ไม่เคยบอกรักเลย แม่
เออวันไหนลูก
ฮักนะ
ฮะ
ฮักนะ
อีหยัง
ฮักนะ
ไอหยังเหรอ
ฮักนะ
ไอหยังแชทมา
ฮักนะ รักนะ รักนะ
ไอหยังรักมา
รักนะ รักนะรอเรือกะลันกอไก่อ่ะ
เอออีหมาน้อย ก็ว่ามันหยัง เจ้าโหละเจ้า
โอเค
โอเค
บางครั้งคนที่เรารัก อาจแค่รอให้เราเอ่ยคำว่ารักให้เขาได้ยิน อย่ารอให้ถึงวันพิเศษกันเลยนะครับ เพราะคำว่ารักมันบอกกันได้ทุกวัน ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และอย่าลืมไปบอกรักคนสำคัญของเรากันด้วยนะครับ เนื่องในวันคล้ายวันพ่อแห่งชาตินะครับ ผมขอให้พ่อทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและมีความสุขกันมากๆนะครับผม สวัสดีครับ